Staff song ทั้งหมด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แพทย์แผนไทย แพทย์แผนไทย พร้อม
พร้อม
สาม สี่
น้ำลมไฟ อยู่ในสมดุล ธาตุดินอุ่น โอบรับลมน้ำไฟ ล้วนเช่นกัน ไม่ว่าชาติพันธุ์ใด หากไม่สมดุล เกิดเป็นโรคภัย อย่างรากลงดิน คือบุญนาคเรา ใต้ร่มเงา อุ่นของดอกสีตรัง สามัคคี พวกเราจะรวมพลัง ตราบดินฟังจะรวมกำลังเพื่อสืบศาสตร์ของคนไทย แต่ก่อนมา โบราณคนไทยเคยมีตำรายา เพื่อรักษาโรคไรหายร่างกายสุขเหมือนเคยเป็น ถึงเงียบหายไม่ท้อแม้คนกากเกณฑ์พวกเราจะไม่ไว้เอ็นและเราจะต้องก้าวไปจะกี่ปี เรามีเรามีเพื่อนเป็นกำลังใจ จะฝ่าฟันอุปสรรคที่มีไม่คิดจะไว้วัน เพราะนี่คือภูมิปัญญาผ่านกาลเวลาช้านาน จะคงไว้ชั่วลูกชั่วหลานสัญญาของแพทย์แผนไทย
Staff song ทั้งหมด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ